สวัสดีค่ะทุกคน ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ วันนี้ปวดข้อมือนะคะ โอ้ย เนาะ ดึงได้ไหม ไข่แตก วันนี้จะกินไข่ดาวค่ะ วันนี้จะกินไข่ดาวนะคะ วันนี้ตอกไข่แตกไปแล้วหนึ่งใบ เพราะว่าเอาแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เลยไม่เป็นดาว อันไหนไม่เป็นดาวเราก็จะเอาเจียวค่ะ เราจะกินดาวให้ได้วันนี้ จ้า นี่ค่ะ โอ้ โอ้ แตก โอ้ แตก โอ้ แตกกันได้ ไม่ยอมดาวค่ะ เขาไม่ยอมเป็นดาว โยโย่ เดี๋ยวฟองที่สองต่อค่ะทุกคน ฟองที่สองจะยอมเราไหม เดี๋ยวดูฟองที่สองกันค่ะ แตกแล้วแหละ เยอะ ได้อยู่ค่ะ ฟองนี้อยากเป็นดาว จะติดทำไมคะ ติดก้นกระทะทำไมคะ ไม่น่ารักเลย ฮุบ ฮุบ พอแล้วค่ะ ให้หน้าสุกนิดหน่อย กรอบนอกนุ่มในค่ะ นี่ พอไหมคะ เดี๋ยวอันที่แตกเราจะทำเป็นไข่เจียวค่ะ ฟูจัง เจ้าคือฟูแท้นี่แน่ ฮึบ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  เดี๋ยวใส่จานเดียวกันกับน้องดาวเลยค่ะ เดี๋ยวปิดไฟกัน วับ อยู่ด้วยกันก็ได้เนาะ อย่าคิดมาก นี่ค่ะ เราสามคนทั้งดาวทั้งกระจายค่ะ ไข่ดาวและไข่เจียวค่ะ น่าทานไหมคะ หอมหอม ว้าว